ตำนานความเชื่อที่สี่ นิทานพื้นบ้านจีน เชื่อว่าเสือฆ่าปีศาจ ปกป้องคนดี และปกป้องคนจากโรคภัย คนจีนจะตกแต่งเสื้อผ้าด้วยรูปเสือ ปักผ้าหรือตกแต่งเสื้อผ้าให้เด็กๆ โดยเชื่อว่ากรงเล็บเสือ เป็นเครื่องรางขจัดภัยอันตราย ทำให้ผู้สวมใส่มีความกล้าหาญ รูปเสือแกะสลักปรากฏอยู่ตามอนุสาวรีย์และบนหลุมฝังศพ เชื่อว่าเป็นการเสริมฮวงจุ้ยอย่างหนึ่ง คนเกิดปีเสือจึงมีความกล้าหาญ แข็งแกร่งดื้อดึง แต่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น เป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่ เป็นพลังดินและปกป้องมนุษย์ คนจีนโบราณบอกว่า เสือจะเปลี่ยนตัวเองเป็นสีขาว หลังจากมีชีวิตยืนยาว ห้าร้อย ปี และจะดำรงอยู่ต่อไปนับล้านปี เมื่อเสือขาวตายไปแล้ว วิญญาณจะกลายเป็นดินไปเกิดเป็นอำพัน ความเชื่อนี้ทำให้คนจีนคิดว่าในอำพัน มีวิญญาณของเสือสิงสถิตอยู่ ยังมีบทกลอนกล่าวว่า เมื่อเสือคำรามและมังกรร้องเพลง โลกจะมีแต่สันติสุขประชาชนมั่งคั่ง ประเทศชาติแข็งแกร่ง